มีว่าราคาเขาค่อนข้างดี แล้วก็คุณภาพก็คือดีมาก น้ำดีมากเมย์กำลังตัดสินใจว่าจะเอาอันนี้ไหมหรือว่าเป็นตัวเซรั่ม
ซึมไว
อันนี้คือลิปมันที่ดีที่สุด เป็นแบบวิตซีนะคะ เป็นแบบเซรั่มช่วยเกี่ยวกับ dark spot อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือได้รางวัลเหมือนกัน ติดอันดับในช่วงนี้นะ ช่วงเดือนสิงหา 2023 มันคนละ mood กันอะคือมันดีคนละอย่าง แต่เมย์จำไม่ได้ว่ามันต่างกันยังไง ชอบเนื้อไหนมากกว่ากัน
เธอทาเยอะมาก
แล้วเมย์ก็ไปลองเนื้อครีมดูแล้วเมย์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดี มันแบบมันชุ่มชื้นดีอะทุกคนเมย์ก็เลยติดไม่ไหวอะทุกคนคือมันติดเกินความคาดหมายมาก สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิป Olive Young Vlog นะคะ จะเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งของซีรีส์เกาหลีของรอบ August 2023
นี่ ซีรีส์เกาหลีซะด้วย
ซีรีส์เรามีเป็นซีรีส์อะไอ playlist เกาหลีเราอะเยอะมาก
อืม
มีตั้งแต่ปี 2019 สำหรับรอบนี้นะคะ เมย์ก็ทำเป็นคลิป Olive Young Vlog อีกรอบ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเมื่อปีที่แล้วเมย์เคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบรอบนั้นเมย์ยังทำการบ้านไม่ดีเท่าไหร่
อ่าฮะ
รอบนี้เมย์ก็ทำการบ้านมาแล้วนะคะก่อนมาเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Olive Young แล้วก็ดูว่าอันไหนที่ได้รางวัลหรือว่าต่างๆเนี่ยมีข้อมูลเยอะพอสมควรแต่อาจจะไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดนั้นเพราะเมย์อ่านภาษาเกาหลีได้แต่ว่าแปล
อืม ไม่เอาไม่ได้เก่งมาก
ไม่ค่อยได้ก็เลยจะพอรู้ว่าอันไหนที่เขาฮิตๆกันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ซึ่งเมย์ก็มีซื้อไว้แล้วบ้างบางตัว แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะ รายงานสดก็คือวันที่ 27 สิงหา
เจ็ด
2023 นะคะ
อือฮึ
อากาศก็
ประมาณ 29
ประมาณ เฉลี่ยประมาณ
29
29-30 ประมาณนี้
ประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะมาสาขานี้กันก่อนนะคะ อยู่ตรงทางออก 3 มันสาขาเล็กอะคนไม่ค่อยเยอะมาก ถ้าฝั่งนี้คือของที่เขาแนะนำนะคะ จะเป็นของได้รางวัลจะอยู่ตรงหน้าประตูเลย อันนี้คือ cleanser หรือ cleansing วะ เขาฮิตมากตอนนี้ได้รางวัลแบบเนี่ยเห็นปะที่ 1 แล้วก็ได้รางวัลของ
Cleansing oil
Olive Young แต่ปี 2021 22 แต่ที่ไทยก็มีขายแต่ที่นี่จะราคาถูกกว่าประมาณแบบ 200 นะคะ อยากลองอยู่เอาดีป่าวะ
ใส่ไหมยังไง
ดึง
ใส
ดึงดึงดึงใส่เอาไปลองดู
่
ราคานะคะ เขาจะมี 2 สูตรสำหรับอันนี้ อันนี้ฮิต อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันแต่อันนี้ฮิตกว่าได้รางวัล อันนี้ก็ดีมาก อันเนี้ย Dr.G เคยลอง test เนื้ออยู่ให้ความชุ่มชื้นดีมาก แต่ว่าจะไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนยัง
ใส่ไหมยังไง
เดี๋ยวก่อน ราคาเท่านี้นะคะ ไปคูณเอาเอง ช่วงนี้ลดราคาอยู่ ส่วน 2 อันนี้นะคะ ไม่ใช่ 2 อันนี้ ยี่ห้อนี้ทุกคน อันนี้คือป้ายยาการไปแล้ว มันดีมาก คือที่ไทยไม่มีขาย แต่ว่าที่เกาตอนนี้ฮิตมากๆ ยี่ห้อนี้ Torriden อะไรสักอย่าง
อืม
ตัวนี้ก็คือไปลองเนื้อมาแล้ว ชุ่มชื้นมาก เนื้อแบบเจลลี่ น้ำๆ ดีมาก ไม่กำลังตัดสินใจว่าจะเอาอันนี้ไหม
ซึมไว
หรือว่าเป็นตัวเซรั่ม เพราะว่ามันเป็น 2 ตัวที่ฮิตอยู่ตอนนี้ นี่นะคะ เซลล์อยู่สำหรับอันนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโทนเนอร์ เขาจะแถมเป็นสำลีมาให้ด้วย ยี่ห้อเนี่ยคือตอนนี้ติดอันดับมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทุกคนอันนี้ก็ดี เป็นช่วยเกี่ยวกับ วิตามินซีอ่ะ มันคือวิตามินซี Olive Young ด้วย เป็นแบบวิตซีนะคะ เป็นแบบเซรั่มช่วยเกี่ยวกับ dark spot อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือได้รางวัลเหมือนกัน ติดอันดับในช่วงนี้นะ ช่วงเดือนสิงหา 2023 ราคาก็เซลล์เหมือนกัน อุ้ยเซลล์มาแบบประมาณ 40% ประมาณนี้ไหม ตัวนี้ก็ฮิตเหมือนกัน cleansing คือมันมีหลายตัวมากอ่ะเนี่ย แล้วก็เซลล์อยู่
อ่านว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อีเรม
พีเลมปะพรีมประมาณนี้ เมย์เพิ่งซื้อไปนะคะ ตัวนี้ไปถึงห้องแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกที ส่วนอันเนี้ยก็คือได้รางวัลฮิตอยู่ เขาจะแถมเป็นอันใหญ่แล้วก็มีแถมอันเล็กแต่เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไร แต่ว่าเป็น cleansing เอาไว้แบบล้างเครื่องสำอาง ส่วนอันนี้ก็ได้รางวัลเหมือนกันของอะไรอะ อาบิทที่ไทยก็มีขายนะคะ แต่ว่าที่นี่จะถูกกว่านิดหน่อย เขาบอกว่าจะช่วยเกี่ยวกับล้างเครื่องสำอาง แล้วก็รูขุมขนจะเป็นแบบ oil นะคะ น่าสนใจเหมือนกันอะอันนี้บรรดาวิตซีต่างๆ ยี่ห้อนี้ก็คือดังเหมือนกันไม่มีที่ไทย ถ้าเกิดใครอยากลองแบรนด์เกาหลีก็ลองยี่ห้อนี้ได้ หลักๆ คือเขาจะเป็นวิตามินซีเห็นป่ะเนี่ย
อือฮึ
ทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวที่ยังดังก็อย่างที่บอกไปคือตัวนี้ อุ้ยลองไหม ลองสิ เนื้อสัมผัสเป็นไง
เป็นแบบเจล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 กลิ่นแบบส้มๆเลยอ่ะ
กลิ่นเป็นไง ก็คือวิตซีประมาณนั้นแต่ว่าเขาเป็นแพ็คแถมอะทุกคน
อืม
คือเขาจะมีเป็นตัวจริง แล้วก็เป็น refill แถมด้วย ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะ เพราะว่าราคาเขาลดในลดในลดอีกทีอะดูดิ อันนี้จะเป็นบรรดา pad แล้วก็ที่มาร์กหน้าทั้งหลายนะคะ ก็คือมีเลือกเยอะมาก ส่วนมากก็เป็นแบรนด์เกาหลีอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะฮิตๆก็คือยี่ห้อนี้อีกแล้ว
เอายี่ห้อเดิมฮอริเดน
Torriden มันจะเป็นแบบโทนเนอร์ ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องอะไรไม่แน่ใจอะแต่ก็เขาบอกว่ามันดีอะภาษาเกาหลีล้วนนะภาษาอังกฤษไม่มีเลยมันมี2 สูตรอะเนี่ยโอ้ยอันนี้คือจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายปะ
เขาบอกว่ามันดี หา
อันนี้เดานะ ดูจากรูปเนี่ยเห็นปะ -2.81
ในร่างกายเหรอในใบหน้าก็พอ
เออ ในใบหน้า แต่ส่วนมากเขาจะเป็นวีแกนนะ เนี่ยวีแกนทั้งนั้นเลย ที่มาร์กหน้าก็ดีเหมือนกัน
อืม
เหมือนได้สปอนแบรนด์นี้เลยอะก็คือที่ไทยมันไม่มีขายไง
ตกอันละประมาณ40 กว่าบาท
3 เออประมาณ40เอาด้วยได้ปะ
เอาดิ รวมไหมสองอัน
ขอ เออ มันมี2สูตรนี่หว่า เอาไปอย่างละ3ได้ปะ
อ่าได้
ของเขาสักอย่างละ3การมาลองตัวนี้ดิเนี่ย ที่เขาบอกดรจีเนี่ย ที่จริงช่วงนี้เขา collab กับชินจังด้วยมั้ง แต่ว่าทำไมแพ็กเกจที่นี่เขาถึงแบบไม่ได้ collab ก็ไม่รู้
จริงเหรออยากได้ที่เข้าอะไรกับชินจังอ่ะ
เนี่ย น่ารักมากเลยอะเนื้อ ลองดู เห็นปะมันจะมีความแบบน่ารักอะชุ่มชื้นแบบนุ่มๆอะกลิ่นเป็นไง
ไม่มีกลิ่นเหมือนไม่ใส่น้ำหอมอะไรเงี้ย
ไม่มีกลิ่น เนี่ยมันจะชุ่มชื้นมากๆ ชอบเนื้อแบบนี้อ่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ปะแล้วมันจะไม่หนักหน้าเวลาทา ดรจาร์ดดีที่สุด ฉันบอกเลยไม่ว่าตัวไหนก็ดี ทั้งที่ไม่เคยใช้นะ อันเนี้ยดีมาก เนื้อคล้ายๆกับอันนี้เลย ในราคาที่พอกัน
อันนี้เป็นอะไรอะเซรั่มเหรอไฮโดรไฟ
ใช่เป็น water cream เป็นเกี่ยวให้ความชุ่มชื้นอีกแล้วอะ
เอาอันนึง
หลักๆ อันเนี้ยเหรอแต่มันค่อนข้างน้อยอะคือกระปุกใหญ่มาก
อืม
แต่ว่าข้างในมันแบบแค่นี้เองอะเนี่ยเนื้อมันจะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย เอาหลังมือมาสิอ่ะ อันไหนชอบเนื้อไหนมากกว่ากัน
เธอทาเยอะมาก
<laughs> ก็ควักออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆพอกันเว้ย
ใช่ปะมันความรู้สึกพอกัน
พอความรู้สึกพอกัน
อยู่ที่ว่าแบบชอบอันไหนนะต้องมาลองเอาเองถ้าเกิดใครจะมาเกาหลีอะ
อันนี้คืออะไร M L ดิ
นี่ไงเจอแล้วตัวที่อยากได้อยากลองแต่เหลือนิดเดียวเองอะไอเนี่ยแหละเซรั่มที่มันฮิตฮิตได้ที่2ตอนเนี้ยที่เขาเปิดรูปให้เธอดู
คืออะไร จริงเหรอ
ใช่เขาบีบก่อนมันคืออันเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือลองเหลือแค่นี้กันละ นะเดี๋ยวขอทาอันนี้คือที่ทานะเนื้อมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงปะ
มือก็ยังไม่แห้งนะ
<laughs> มันจะเป็นแบบ water water อะถ้าเกิดสมมติว่าตัวเจลอะมันจะให้แบบมันจะซึมเร็วกว่าแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะมีความแบบมันๆนิดนึงอะทุกคนเนี่ยมันจะมันๆแต่มันไม่ได้มันแบบมันน้ำมันอะ
หมดไม่มี
เออหมดอะอาจจะต้องลองไปดูสาขาอื่น ถ้าเกิดไม่เจอสาขานี้สาขาอื่นมีแน่นอนมาสคาร่าคีโอนี่คือก็แนะนำเสมอและตลอดไปเบอร์ 0 1 2 3 เมย์ใช้เบอร์ 0 เพราะเมย์เป็นคนที่แต่งหน้าไม่จัดแล้วไม่อยากให้มันแรงมากก็ใช้เป็นเบอร์นี้ สามารถใช้เป็นแบบปัดคิ้วได้ เพราะว่ามันแบบมันไม่หนา ส่วนถ้าเกิดใครที่ชอบหนาๆคือเรียงตามนี้เลย แต่ที่ฮิตๆกันก็คืออันนี้เบอร์ 1 ก็คือฝาแดง อันนี้คืออันนี้ นะคะ คือเขาจะแบบ1+1อ่ะ มันค่อนข้างคุ้มอยู่ในราคา เท่านี้ เธอสนใจตัวนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เธอแนะนำเคลียร์แพดให้หน่อย
เนี่ยยี่ห้อโทนเนอร์พี่จุนอะนัวเอนัวใช่ไหมอ่านว่าเอนัวปะ
เอนัว อ่าฮะ
คือช่วงนี้อะกลับมาฮิตมากๆ ยิ่งตัวโทนเนอร์พี่จุนอะยิ่งแบบเนี่ยโทนเนอร์พี่จุนอะเนี่ยโคตรฮิตเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเมย์เคยใช้มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องแบบถ้าเด่นๆเลยคือสิวผดมดอะเป็นสิวผดแล้วใช้แล้วหายแบบ 100% แต่เมย์ไม่มีปัญหาตรงนั้นก็เลยแบบไม่ได้ขนาดนั้นส่วนอันนี้จะเป็นของดาซีกอ่านว่าดาซีกปะดาซีกอันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ
เฮ้ยเธอชอบเขาเยอะมาก
ก็คือจะมีแบบหลายสีสามารถแบบปกปิดได้หลายตรง อย่างเช่นถ้าเกิดใต้ตาก็ต้องเป็นสีหนึ่งจมูกตรงรอยสิวตรงอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อย่างเช่นรอยแดงก็ต้องเป็นสีเขียวอะไรอย่างงี้ ซึ่งค่อนข้างโอเค แต่ว่าไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็อาจจะแบบตกร่องนิดนึงต้อง control ดีๆ ก็เลยแบบ แล้วแต่ว่าจะชอบไม่ชอบแต่มันก็คุ้มนะอยู่ในตลับเดียวเลยนะคะแค่นี้เอง อันนี้คือหนึ่งใน cushion ที่แนะนำเหมือนกัน หลายๆคนน่าจะมีแหละเมย์ก็เพิ่งมีเมื่อไม่นานมานี้เมย์รู้สึกว่าเออมันค่อนข้างดี แต่ว่าสีมันจะแอบแบบขาวไปหน่อยนะคะ แบบเพราะว่ามันเป็นของเกาหลีใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือตัวแป้งดีมากไม่รู้แป้งหายไปไหน
อืม
อันนี้เพิ่งออกใหม่นะคะของ Color Glam ก็จะเป็นซูฮาวา
อืม
G I-DLE เป็นพรีเซนเตอร์น่ารักมาก ดูดิทุกคนดูแพ็กเกจดิคือมันแบบมันน่ารักมากเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
กระจก
ซื้อเหรอหรือแถม คือมันน่ารักมากเลยอะ packaging คือแค่มีติดกระเป๋าก็รู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นคนน่ารักแล้ว อันนี้จะเป็นเนื้อ gloss นะคะ จะเป็นแบบใสๆ แล้วมันก็จะเรียงตามเบอร์ประมาณนี้เลย มันจะเป็นแบบเนื้อ gloss เป็นหลักอะทุกคน สามารถทาทับทาอะไรเงี้ยมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆได้ แต่แอบรู้สึกว่าเนื้อเขายังไม่โดนใจเมย์สักเท่าไหร่นะคะ ต้องมาลองเองอะแต่โดยรวมคือชอบแพ็กเกจมาก แล้วก็จะมีเป็นแบบคอลเลกชันอื่นๆ ตามนี้นะคะ ถ้าของผู้ชายติดอันดับคือตัวนี้นะคะ ชาอึนอูเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะทุกคน must have item ยี่ห้อนี้ฟิลิมิลลิใช่ไหมฟิลิมิลลี่ไม่รู้ว่าลี่หรือลินะคะ ดีมากสำหรับแปรงแต่งหน้าในราคาที่แบบเอื้อมถึงอะ่ะ มันดีมากมีใน Olive Young นะคะ เมย์แนะนำเลยก็คือ 811 811 คืออันนี้ นี่ อันนี้คือแปรงลงคอนซีลเลอร์พวก corrector ต่างๆ เมย์ใช้อยู่ดีมากๆ เกลี่ยได้ดีมาก ราคาอยู่ประมาณเกือบๆ200 ต่ออัน เมย์ว่าราคาเขาค่อนข้างดี แล้วก็คุณภาพก็คือดีมาก แนะนำสำหรับอันนี้เซลล์อยู่ด้วย แล้วก็ตัวอื่นก็มีเหมือนกัน เป็นแปรงแยกเดี่ยวๆ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะได้เป็นเซต แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ มินเพิ่งซื้อไป จะเป็นแบบตลับนะคะ แล้วก็จะมีแปรงแต่งตาทั้งหมด 5 อัน แล้วก็จะมีเป็นกระจกด้วยดีมากนี่ แต่ทำไมราคามันงงๆอ่ะ คือความจริงมันเซลล์เท่านี้เหรอ หรือว่าเป็นสมาชิก อุ้ยมันเซลล์ถึงวันนี้วันสุดท้ายเหรอ เฮ้ยเอาดีป้าแต่ว่ามินซื้อไปแล้วอะ
ไม่ต้องเอาหรอกไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เอา
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทุกคนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่ติดอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ของฟิลิมิลินะคะ ก็คือเป็น heating ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดัดขนตาแบบตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นแบบถ่านหรือเป็นแบบชาร์จ คือเขาจะมี2แบบ คือมันจะสามารถช่วยดัดด้วยความร้อนอะไรแบบนี้ได้ เป็นแบบอ๋ออันนี้เป็นแบบแบตเตอรี่นะคะ จะราคาอุ้ยลดราคาอยู่ด้วย เหลือเท่านี้ เขาบอกว่ามันดีมากอะเมย์ว่า จะเอาไปลองสักอันดีไหมกรรไกรตัดผมก็ดีเหมือนกันนะเมย์เคยซื้อไปเมื่อรอบที่แล้ว ค่อนข้างคมแล้วก็วัสดุดีแบบแข็งแรงมากๆ อันนี้เพื่อนฝากซื้อ มันใหญ่พอไหมวะ แต่ว่าที่ไทยมันก็เท่านี้อ่ะ เอาอันนี้ไหม ใหญ่ไหม มันยังใหญ่พอหรือยัง บรรดาแผ่นแปะสิวนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนฝากซื้อแล้วเมย์ก็ซื้อเหมือนกันเป็นของ Olive Young ดีมาก เอาไปปะ ลองไหมมันเซลล์อยู่ถึงวันนี้วันสุดท้าย อันนี้ก็หนึ่งในอันที่แนะนำนะคะ แนะนำจากมิ้นท์มันเป็นที่เอาไว้เนี่ย Feminist Wipe คือสามารถเอาไปเช็ดน้องสาวแล้วมันจะสดชื่นได้มากๆ ในราคา 1,840 เท่ากับเท่าไหร่ 5 6 7
50เออประมาณนั้น
ประมาณนั้นอะเนี่ยดีมากทุกคนแนะนำว่าควรที่จะมีติดเอาไว้แบบเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกไม่สดชื่นไม่ fresh หรือว่าไปข้างนอกอะไรเงี้ยอันนี้คือดี เอา อันนี้คนแนะนำมาเหมือนกัน เป็นที่เอาไว้ล้างเท้าอะแต่ว่ามันใหญ่เกินไปก็เลยไม่เอากลับ เนี่ยมันจะเป็นเอ้ยอันนี้เมย์มีเหมือนกันเอาไว้แบบทาเท้า มันจะเป็นตัวบำรุงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบใส่ไปในถุงเท้าเลย จะมีเป็น2แพ็คมั้ง ราคาก็ประมาณเท่านี้ เขาแนะนำมานะยังไม่เคยใช้อันนี้ อันนี้คือลิปมันที่ดีที่สุด คือที่ไทยก็มีขายนะ แต่ว่าที่นี่ถูกกว่า แต่เมื่อปีที่แล้วอะราคามันถูกกว่านี้ ปีนี้มันขึ้นราคาทุกคน คือสิ่งนี้ อันนี้คือเมย์ใช้อยู่นะคะ คือในแพ็คเขาจะเป็น1แถม1ในราคาเท่านี้ มันดีมาก มันแบบมันดีมาก ถ้าเกิดใครแบบปากมีปัญหาปากตกร่องปากเป็นคราบปากเป็นอะไรเงี้ย อันนี้คือดีมาก เธอชอบยืมของเขาใช้เอาไปเถอะ
เอาดิ
เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ เอาดีปะหรือว่าเอาอันนี้ดีอะเขาอยากได้อันนี้มากกว่าวะพอลองเนื้อแล้วอะชอบอันนี้มากกว่า เพราะอันนี้มันจะมีความเหนียวเหนียวนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดซื้ออันนี้มันจะเป็นเซตนะก็คือเป็นแบบเซรั่มขวดนึงใช่ปะแล้วจะมี refill แล้วก็มีเป็นอันเนี้ย
อือฮึ
soothing cream แถม soothing cream คืออันนี้ นะคะ แต่เป็นเวอร์ชันหลอดเล็ก
คือ
อันนี้คือการแบ่งกัน
นี่คือ
เยอะมาก อันนี้ก็เคยฮิตช่วงหนึ่งช่วงเมื่อปีที่แล้ว ที่เขาฮิตกัน อันนี้คือกลิ่นที่หอมที่สุด มันจะเป็นกลิ่นแบบเธอลองดมดิ กลิ่นคล้ายๆน้ำยาปรับผ้านุ่มอะเอาไว้ฉีดเวลาที่เราไปกินปิ้งย่างมาอะไรประมาณนั้น
เออเหมือนเหมือนเหมือน
แต่ว่าเมย์ซื้อผิดไปเมย์อยากซื้อเป็นกลิ่นนี้ แต่ดันไปซื้อกลิ่นนี้กลิ่นเลมอนคล้ายๆกับซันไลท์ทุกคน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดแนะนำนะก็จะมีเป็นของ Olive Young แล้วก็จะมีเป็นของ 3M ที่เป็นรุ่นนี้นะเมย์ไม่รู้ที่ไทยมีขายหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เมย์รู้สึกว่ามันติดดีแล้วก็บาง มันคนละ mood กันอะคือมันดีคนละอย่างแต่เมย์จำไม่ได้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่ามันดีเหมือนกัน <laughs> มีเยอะด้วยในหนึ่งแผ่นก็ประมาณเท่าไหร่อะเกือบร้อยอัน อันนี้ก็น่ารักนะคะของ A m i l อ่าน A m i l ป่ะ มันจะเป็นแบบ ลิปมัน เป็นเนื้อแบบใสๆ ไม่มีสี แต่ว่าเบอร์นี้จะมีสี เมย์ชอบแพ็กเกจอะมันเป็นสีเขียวที่ถูกต้องมากๆ อันนี้คือสีเบอร์ 02 นะคะ จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยทาออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณเนี่ย มันจะเป็นชมพูบาร์บี้นิดนึงอะแต่เมย์ว่ามันไม่น่ารอดกับเมย์ เมย์ก็เลยแบบไม่ได้เอาไป อันนั้นดีมากของดร.จาร์ดแผ่นมาร์กหน้า นี่ แต่แผ่นหนึ่งอะตกประมาณ100กว่าบาท มันแพงเกินไปก็เลยแบบลาก่อนไม่ไหว อันนี้คือดีมาก คือทำออกมาถ้าเกิดแบบไม่ได้กาสีผมอาจจะไม่เท่านี้ แต่ว่าถือว่าติดในแบบเกณฑ์ที่ดีมากๆอันเนี้ย ว่าจะลองซื้อสีนี้ไปด้วย เพราะเหลืออันสุดท้ายแล้วเป็นลิซ่า Cool Ash ดีไหม
เอาดิลองดู
แกว่าจะเท่าไหร่วะ อันนี้ของเมย์ อันนู้นของการ กระจุกกระจิบมากเวอร์ ฉันมีงบแค่ 3,000 นะ หมดไป เกือบ 3,000 ของจริงวะ
จริงเหรอ
อีกแล้วอ่ะ หมดไปเยอะจังเลยอ่ะ กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ เมย์ก็จะมา unbox ให้ดูแบบคร่าวๆนะ เพราะว่ายังไงเมย์ก็จะมีคลิป Korea Haul เออใช่ อันนี้ก็คือให้ดูแบบคร่าวๆว่าเมย์ซื้ออะไรมาบ้าง เมย์ว่าเมย์จะไปซื้อเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆด้วย เพราะว่าสาขาที่เมย์ไปอ่ะมันเป็นสาขาเล็ก ซึ่งของบางอย่างมันอาจจะมีไม่เท่ากับสาขาใหญ่นะคะ แต่บางทีอ่ะสาขาใหญ่ก็อาจจะไม่มีของบางอย่างเท่ากับสาขาเล็ก แนะนำว่าถ้าเกิดสนใจตัวไหนอ่ะแล้วสาขานั้นไม่มีอ่ะลองไปเดินสาขาอื่นดู เพราะยังไงมันของน่าจะไม่ได้ขาดตลาดอะไรขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเมย์จะมา unbox ทั้งของเมย์และของการเลยนะคะ ของเมย์จะเป็นถุงใหญ่อันนี้นะคะ ส่วนของการจะเป็นถุงเล็กอันนี้ ซึ่งกล้องมันอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคนิดนึง เพราะมันเป็นกล้องโทรศัพท์ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีของที่เมย์ไปซื้อก่อนหน้านี้มาแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูคร่าวๆก่อน สำหรับของที่ไปซื้อมาเมื่อวันก่อนๆนะเมย์ไปซื้อเป็นยาสีฟันอันนี้มา ยี่ห้อมีเดียนนะคะสำหรับอันนี้อ่ะถ้าเกิดใครที่รู้จักแบรนด์เกาหลีน่าจะจำเขาได้ตรงที่ว่ามันเป็นเลข 93% แบบเนี้ย อันนี้คือเพื่อนเมย์แนะนำมาบอกว่าดี รอบที่แล้วเมย์เลยไปซื้อมาเป็นสีขาวแดงแล้วก็สีนี้นะคะ แล้วเท่าที่ใช้ดูเมย์ชอบสีนี้มากที่สุด รอบนี้เมย์เลยไปซื้อเป็นสีนี้มาตุนเพิ่มนะคะ อันนี้คือแกะมาใช้แล้วอันนึง รอบที่แล้วอ่ะเมย์ไปซื้อร้านขายส่งมา แล้วทีนี้อ่ะเมย์ก็ตกใจนิดนึงว่าอะไรที่เป็นของใหม่อ่ะมันควรที่จะมีฟอยล์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือแกะใหม่เลยนะ แต่อันนี้คือเขาไม่มีเมย์เลยคิดว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นของปลอมหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วอันนี้เมย์ซื้อที่ Olive Young ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เผื่อใครที่แบบ สงสัยงงงวยอะไรยังไง เพราะว่าเมย์เคยไป search ในเน็ตเหมือนกัน มีคนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกับเมย์นะคะ สรุปแล้วก็คือเขาไม่มีฟอยล์มาให้ มันเป็นแบบนี้เลย ส่วนต่อมานะคะ อันนี้ขอพูดถึงในมุมมองของผู้หญิงนิดนึงเนาะ คือเมย์โชคร้ายมากที่ประจำเดือนมาวันแรกวันที่เหยียบพื้นแผ่นดินเกาหลีทุกคน แล้วทีนี้อ่ะเมย์เอาผ้าอนามัยของไทยมาก็คือที่ใช้ประจำคือโซฟีแบบเย็นมาแค่แพ็คเดียวเป็นแบบสั้นด้วยแล้วมันหมดแล้วทุกคนเมย์ก็เลยไปซื้อผ้าอนามัยของเกาหลีนะคะ อันนี้คืออันแรกที่ซื้อมา มันเป็นแบบ1+1ราคา 6,000 วอน เมย์ก็พยายามเลือกพยายามอ่านพยายามอะไรแล้วอะแล้วเมย์รู้สึกว่าเออเอาอันนี้ละกันเพราะว่ามันถูกดีแล้วก็ขนาดอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังโอเค แล้วปรากฏว่าพอเมย์ใช้เมย์รู้สึกแบบเขาซึมซับไม่ค่อยดีอะทุกคนแบบนั่นแหละเมย์รู้สึกว่าผ้าอนามัยไทยอะดีที่สุดในโลกแล้ว แต่เมย์ก็ไม่เคยใช้ของที่อื่น get ป่ะแต่เมย์รู้สึกว่าของไทยอะดีแล้วดีมากๆแล้ว แต่พอมาเจออันเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเมย์ก็เลยลองไปซื้อโซฟีดูเพราะว่าที่ไทยก็มีโซฟีแล้วเมย์ก็ใช้โซฟีอยู่แล้วเป็นปกติใช่ปะอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเมย์อะไม่เจออันที่มันซึมซับดี หรืออาจจะเลือกอันผิดมาเมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โดยรวมแล้ว2อันนี้ถ้าเกิดใครมามากอะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า1วันเมย์เปลี่ยนไปประมาณ5แผ่น แล้วก็เลอะกระโปรงด้วยเซ็งตรงนี้แหละเซ็งมากๆ ส่วนต่อมานะคะ อันสุดท้ายที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งนี้อันนี้อ่ะเมย์ไปดูในแอป Olive Young มา คือเขาติดอันดับของ Cleansing มาประมาณเดือนหนึ่งอะทุกคนคือติด ranking 1-5 มาตลอด เมย์ก็เลยสอยมา 1 อันนะคะ เขาจะเป็นสูตรวีแกนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ oil ซึ่ง 1 กล่องอ่ะเขาจะมีเป็นขวดใหญ่ แต่ว่ามันอยู่ในห้องน้ำไม่ได้หยิบมา แล้วก็จะแถมเป็นตัว refill มาให้อันหนึงด้วยเอาไว้เติมนะคะสำหรับเมย์เมย์ลองใช้แล้วอันนี้เมย์แอบรู้สึกว่าการล้างออกก็คือล้างออกได้ค่อนข้างดี แล้วก็ที่ไม่ชอบคือไม่ค่อยชอบกลิ่นสักเท่าไหร่คือเขาว่าไม่มีกลิ่นนะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นปลายๆที่คล้ายๆกับเวลาเราไปวัดอะแล้วเราจุดเทียนเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันปักเทียนหล่อเทียนอะไรเงี้ยกลิ่นมันคล้ายๆเทียนอะทุกคนเทียนที่หล่ออะทุกครั้งที่เมย์ล้างหน้าเมย์จะนึกถึงเวลาที่เมย์ไปวัดเมย์ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเรื่องแบบเรื่องอื่นๆเรื่องการทำความสะอาดก็ถือว่าโอเคดีถ้าเกิดตัดเรื่องกลิ่นไปก็คือจะดีมากโอเคต่อมานะคะจะเป็นของเมย์สำหรับ cleansing ใช่ไหมที่ซื้อไปก็เลยไปซื้อเป็นของอันนี้มาอันนี้ก็ติดอันดับเหมือนกัน2อันเนี้ยติดอันดับแบบอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยตลอดเวลาเมย์ก็เลยซื้อมานะคะอันนี้มีขายที่ไทยเหมือนกันแล้วก็เหมือนเริ่มกำลังจะดังหรือเขาดังกันไปนานแล้วแต่เมย์เพิ่งรู้จักเมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับอันนี้อ่ะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรมานโยอะไรประมาณนี้ปะมานยออ่านว่ามานยอประมาณนี้ถ้าเกิดอ่านจากภาษาเกาหลีนะซึ่งเขาได้รางวัลการันตีทั้งหมด4ปีซ้อนเหรออันนี้เป็น3อันแต่ว่ามันมีเขียนเลข4อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ข้างหน้าก็มีรางวัลเหมือนกันของ Olive Young นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น cleansing แบบ oil เหมือนกัน จะเป็น Pure Cleansing Oil ช่วงนี้เมย์อยากที่จะใช้เป็นแบบ oil นะคะ เพราะว่าเพื่อนแนะนำมาว่าแบบ oil อ่ะมันสามารถล้างเครื่องสำอางที่มันเป็นแบบกันน้ำได้ค่อนข้างดีมากกว่า มันจะสะอาดกว่า ก็เลยลองเป็นแบบ oil ทั้ง2อันเลย อันนี้เพิ่งซื้อมานะคะ ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน ที่ไทยมีขายนะคะทุกคน แต่ว่าจะราคาสูงกว่าของเกาหลีประมาณ 200-300 ประมาณนี้ แต่สำหรับอันนี้อ่ะคือเขาจะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นตัวโฟมมินิแถมมาด้วยอีกอันหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องราคาก็ย้อนไปดูตรงข้างหน้านะเพราะเมย์จำราคาอะไรยังไงไม่ได้แล้ว ส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็คือที่บอกไปเนาะตัวเช็ดทำความสะอาดน้องสาว มันจะทำให้ fresh คือเมย์ยังไม่เคยใช้นะ แต่ว่ามิ้นท์อะเคยใช้แล้ว แล้วรอบที่แล้วเมย์ก็ซื้อไปฝากน้อง รอบนี้เมย์เป็นประจำเดือนก็เลยอยากที่จะลองใช้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่น้องบอกว่าดีมาก ดีแบบควรที่จะมีติดกระเป๋าเอาไว้อะสำหรับพวกผู้หญิงอะส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำสีผมของแบรนด์มีซังเซนยังไงก็อ่านไม่ออกอยู่ดี คือที่ไทยก็มีขายนะคะ เหมือนที่ไทยจะเป็นสูตร bubble foam ก็คือเป็นสูตรโฟม แต่ว่าอันนี้เมย์เคยลอง ทุกคนเห็นสีผมเมย์ตอนนี้ปะอันนี้คือเมย์ไม่ได้กัดสีผมเลยนะคะทุกคน แต่เมย์ใช้เป็นของอันนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็คือที่พาไปซื้อเมื่อกี้นั่นแหละ เป็นรูปโรเซ่ เป็นสีออกแบบส้มๆ อันนั้นคือเมย์ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเมย์ก็ไม่ได้ใช้สักที แล้วเมย์รู้สึกมาทริปนี้ก็ลองเปลี่ยนสีผมสักหน่อย และไม่ได้คาดหวังอะไรเลยสักนิดนึง สรุปสีติดมาก ติดแบบติดไม่ไหวอะทุกคน คือมันติดเกินความคาดหมายมาก รอบนี้เมย์ก็เลยสอยลิซ่าสีนี้มานะคะ ก็คือ Cool Ash มันจะมีความแบบเทาๆนิดนึงนะคะ ต้องลองใช้ดูไม่รู้ว่าจะใช้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดใช้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที คือมันจะเป็นเนื้อครีมนะ เป็น Hello Cream ไม่ใช่ Hello Bubble นะคะ ลองใช้ดู ราคาไม่แพงด้วยเขาเซลล์อยู่ที่ประมาณ 8,000 วอน เท่าไหร่ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 ประมาณ 200 นิดๆ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คือบรรดาแผ่นแปะสิวนะคะ ซื้อมาทั้งหมด 5 อัน เพราะว่ามีเพื่อนฝากซื้อด้วยสำหรับแบรนด์นี้จะเป็นของแบรนด์ Olive Young นะคะทุกคนที่ไทยมีขายเหมือนกัน แต่ว่า 2 สูตรนี้ยังไม่มีที่ไทย แต่อาจจะมีร้านพีร้านฮิวเนี่ยมีขายเหมือนกันสำหรับอันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ น่าจะเป็นรูปนี้ เหมือนเขาอ่ะจะเบาบางลง แล้วก็ติดได้ดีมากขึ้น หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เมย์เลยซื้อมา แล้วก็อีกอันนึงอันนี้คือแนะนำอันนี้เคยใช้ จะเป็นแบบแผ่นใหญ่นะคะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ คือปกติแล้วเมย์เป็นคนที่เป็นสิวหัวหนอง แล้วบางทีมันก็จะรวมกัน2อันแล้วมันจะใหญ่ ซึ่งขนาดของอันนี้มันเล็กเกินกว่าสิวอันนั้น อันนี้ดีมากทุกคน ถ้าเกิดใครที่แบบมีปัญหาสิวหัวหนองมันใหญ่อ่ะ อันเนี้ยดีแนะนำเลย เพราะว่าเขาจะเป็นขนาดไซส์ big นะคะ big กว่าเดิม จะมีทั้งหมด2ไซส์ จะเป็น 12 มิลกับ 14 มิล ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นที่ดัดขนตา อันนี้คือแบบซื้อแบบ คือก่อนที่จะมาถึงอะเมย์ว่าเมย์จะไม่ซื้อ หรือไม่ถ้าเกิดซื้อจะเป็นซื้อแบบที่ใส่ถ่าน เพราะราคามันจะถูกกว่า แต่ว่าแบบใส่ถ่านอะมันไม่มี เมย์ก็เลยซื้อเป็นแบบนี้นะคะ ที่ราคาแพงกว่า อันนี้จะเป็นการ อันนี้เป็นสูตรถ่านนี่ว่า สูตรถ่าน แต่ทำไมมันแพงอะนั่นแหละ สรุปคือซื้อเป็นสูตรถ่านมานะคะ คืออันนี้เขาจะให้ใส่ถ่านทั้งหมด 2 ก้อนนะคะ จะเป็น 3A 2 ก้อนใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็ให้เอาไว้ดัดขนตา ซึ่งที่ดัดขนตาอันเก่าเมย์อะมันเริ่มจะเจ๊งแล้ว เมย์ก็เลยอยากที่จะลองอันนี้ เพราะเมย์รู้สึกว่ารูปตาของเอเชีย ของคนเอเชียมันน่าจะแบบไปด้วยกันได้ ก็เลยอยากที่จะลอง และยี่ห้อนี้คือดีมาก พวกบรรดาแบบทูอะ พวกแบบของแปรงแต่งหน้าหรืออะไรต่างๆอะ เมย์แนะนำเลยของยี่ห้อนี้ก็เลยสอยมานะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คือแบรนด์ Torriden อ่าน Torriden ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้อ่ะก็คือที่เมย์พาไปชมมาเมื่อกี้ใช่ไหม เมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบเนื้อเขามาก เมย์เป็นคนชอบเนื้อแบบครีมแบบเจล เมย์รู้สึกว่ามันทำให้มันแบบผิวเรามันดูแบบดูเย็นขึ้น มันดูเย็นขึ้น มันดูแบบชุ่มชื้น มันดูแบบน่ารัก มันดูแบบอะไรอย่างนั้นดี ก็เลยเลือกเป็นอันนี้มานะคะ แล้วเขาก็แถมเป็นตัวครีมมาให้ด้วย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะโอเค เดี๋ยวมาแบ่งกับที่บ้านใช้นะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ600-700ประมาณนี้ แต่ได้2อันเมย์ว่ามันค่อนข้างคุ้มดี ส่วนต่อมานะคะ หลังจากผิดหวังกับผ้าอนามัยไปใช่ไหม เมย์ก็เลยลองซื้อเป็นแบบกางเกงในดู <laughs> คือมันแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยแบบเอากางเกงในมาลองแล้วกัน แต่ยังไม่ได้ลองนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ 120 บาทมั้ง น่าจะมีทั้งหมด 5 อัน ถือว่าราคาค่อนข้างแรงเลยนะ ผ้าอนามัยที่เกาหลี ถ้าเกิดใครที่อยู่เกาหลีแล้วดูคลิปนี้อะ แล้วมีผ้าอนามัยในดวงใจที่ใช้แล้วชอบอย่างเงี้ย แนะนำหน่อยเผื่อครั้งหน้ามาแล้วจะได้ซื้อถูกนะคะ เพราะเมย์ก็ไม่รู้ คืออ่านภาษาเกาหลีได้แต่ว่าแปลไม่ได้เลย ส่วนสุดท้ายนะคะ คือของมันดูน้อยใช่ปะ แต่ว่าความจริงอะมันแพงมาก ทั้งหมดนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาททุกคน สุดท้ายนะคะ เมย์ก็เลยซื้อเป็นแผ่นมาร์กหน้าไปแบ่งกับที่บ้านทั้งหมด 6 อัน จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้าแบรนด์ Torriden ก็ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันช่วยอะไร แต่อันนี้คือ Hyaluronic Acid นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่เอาไปลองใช้ดูเผื่อจะ work ตกแผ่นละประมาณแบบ 60 บาทประมาณเนี้ย มันก็พอๆกับที่ไทยแหละ ส่วนอันนี้จะเป็นของก้านนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของ Dr. Jart คือแบรนด์นี้อ่ะมีขายที่ไทย แล้วเมย์รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตภัณฑ์เขาถือว่าแบบเจ๋งเลย แต่จะมีราคาประมาณนึงอยู่ที่ประมาณแบบเกือบพันหรือไม่ก็พันต้นๆประมาณนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ รอบที่แล้วก็คือก้านซื้อไปฝากคุณแม่ที่บ้าน แล้วเมย์ก็ไปลองเนื้อครีมดูแล้วเมย์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดี มันแบบมันชุ่มชื้นดีอะทุกคน เมย์ก็เลยบอกให้ก้านซื้อซะ เพราะว่าก้านเป็นคนที่แบบผิวแห้งอะไรเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้ก็คือแนะนำเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ แต่ไม่มั่นใจนะ แอบเริ่มสับสนแล้วว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดก็คืออันเนี้ยแหละ ส่วนต่อมานะคะ ก้านอยากได้เป็นตัวแพดก็คือตัวสำลีเอาไว้แบบเช็ดหน้าเวลาไปต่างประเทศอะไรเงี้ย อย่างเวลาเราไปต่างประเทศใช่ปะ ถ้าเกิดเราต้องแบบพกทั้งโทนเนอร์แล้วก็สำลีไปด้วย เมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกะกะ ก้านเลยบอกว่าอยากได้ที่เป็นแบบมันอยู่ในกระปุกเดียวกันแล้วหยิบขึ้นมาแล้วเอามาเช็ดหน้าได้เลย ก็เลยแนะนำเป็นอันนี้นะคะ สำหรับอันนี้ก็ติดอันดับใน Olive Young Ranking เหมือนกัน ก็ ไม่รู้ว่าช่วยอะไร แต่ถ้าเท่าที่เขียนนะมันจะเขียนว่า calming touch ก็คือน่าช่วยทำให้ผิวมันดูแบบ calm ช่วยอะไรประมาณนั้น ให้มันแบบดูสงบเหรอ หรือยังไงอะคำนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าจะแปลเป็นภาษาไทยยังไงอะแต่ว่าหลักๆก็คือช่วยทำให้ผิวมันดีขึ้นประมาณนั้น ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คือก้านก็ซื้อเหมือนเมย์เหมือนกัน แต่ว่านี้คือไปฝากคุณแม่ที่บ้านนะคะ จะเป็นตัวนี้แนะนำนะ แต่ยังไม่เคยลองใช้ แต่ถ้าเกิดใช้แล้วชอบยังไงเดี๋ยวไปรีวิวใน IG อีกที ส่วนต่อมานะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ must have item ในชีวิตเมย์เลยก็คือสิ่งนี้แคปรบกวนแคป คือที่ไทยก็มีขายเมย์เคยเห็นใน Lazada Shopee อะไรเงี้ย แต่ว่าราคาเขาว่าจะถูกกว่าเกาหลี เพราะช่วงนี้เกาหลีขึ้นราคา หรือไม่มั่นใจนะว่าที่ไทยก็ขึ้นราคาเหมือนกันหรือเปล่า คือเมื่อปีที่แล้วที่เมย์มา มันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 วอน หรือ 10,000 วอน หรือ 12,000 วอนเนี่ยแหละ แต่ปีนี้อ่ะมันขึ้นเป็น 17,000 วอนทุกคน ซึ่งราคาขึ้นแบบปึ้งขึ้นมามาก ไม่รู้ว่าทำไม อันนี้คือดีมาก เป็นลิปมันที่เมย์รู้สึกว่าเขาสามารถช่วยเกี่ยวกับความแบบปากแห้งของเมย์ได้ดีมาก คือเมย์เป็นคนที่แบบผิวตัวกับผิวปากแห้งมาก ขาดน้ำง่ายนู่นนี่นั่น แต่ตัวเนี้ยคือช่วยมากๆ แล้วเวลาทามันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ นี่เป็นแบบ1แถม1ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอก เพราะว่ามันเป็นแบบ1แถม1อะแต่ถ้าเกิดแบบมานั่งคิดดีๆว่าปีที่แล้วมันถูกกว่านี้มันก็แอบเจ็บใจ ส่วนสุดท้ายของก้านนะคะ ก็เหมือนของเมย์เลยซื้อเป็นมาร์กหน้ามาเหมือนกัน เอามาลอง ซึ่งซื้อกันตามกระแสมากแบบเธอเอาฉันเอาจ้า เดี๋ยวเมย์ว่าเมย์จะไปซื้อแปรงสีฟันแล้วก็ของอะไรอีกนิดๆหน่อยๆอะเพราะในเมื่อมาแล้วแล้วแบบมันมีสิ่งที่ยังอยากได้อยู่โอเค อาจจะถ่ายคลิป ถ้าเกิดไม่ถ่ายคลิปแล้วก็จบที่ตรงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันแล้วลองไปช้อปปิ้งกันได้ คือทริปนี้เมย์ค่อนข้างที่จะแบบทำการบ้านในเรื่องนี้มา ประมาณนึงก็เลยอยากที่จะมาแชร์ต่อให้ทุกคนนะ เพราะบางทีบางคนเขามาเกาหลีแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรใช่ปะแล้วเมย์ก็แบบอยากถ่ายทอดนะคะ ชอบรีวิว โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูคลิป vlog ใหญ่นะคะ บ๊ายบาย